บ่ได้รับความเป็นธรรมครับตัวจับที่แรกนะ
เพราะหยัง
แต่ว่ามา
เพราะหยังบ่ได้รับความเป็นธรรมเพราะหยัง
เพราะว่า ผมก็เว้าอยู่แล้วนะว่าผมบ่ได้เฮ็ด
แต่เขาก็บ่เชื่อ
เขาก็บ่เชื่อ แล้ว สุดท้ายแล้วก็มาได้รับความเป็นธรรม อยู่ศาลนี่แหละครับ
นี่เป็นเสียงสะท้อนจากชายอายุ 29 ปี ผู้ที่ตกเป็นแพะถูกจับกุมในข้อหาร่วมกันฆ่าเจ้าอาวาสวัดที่จังหวัดอุบลราชธานี ย้อนกลับไปวันเกิดเหตุ 6 สิงหาคม 2562 มีคนพบศพเจ้าอาวาสวัดบ้านดอนแดงใหญ่ ตำบลหนองเหล่า อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี ถูกกระหน่ำแทงตามร่างกาย 19 แผล มรณภาพในกุฏิ ตำรวจสืบสวนพบว่ามีผู้ต้องหา2 คนร่วมกันก่อเหตุ ขณะนั้นผู้ต้องหาทั้งคู่ให้การรับสารภาพ จึงถูกส่งตัวฝากขังในเรือนจำจังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาชายอายุ 29 ปีหนึ่งในผู้ต้องหาอ้างว่าเขาไม่ได้ร่วมก่อเหตุ แต่เพราะมีพยานเห็นว่าเขาอยู่กับเจ้าอาวาสเป็นคนสุดท้าย และถูกตำรวจข่มขู่กดดันจนเกิดความกลัว จึงต้องยอมรับสารภาพ จนเรื่องเข้าสู่กระบวนการชั้นศาลอุทธรณ์นายธนวันยาวโนภาสผู้ต้องหาอีกคนรับสารภาพว่าเขาก่อเหตุฆ่าเจ้าอาวาสเพียงคนเดียวทำให้ศาลยกฟ้องชายอายุ 29 ปี แต่กว่าจะมาถึงขั้นตอนนี้เขาก็ได้ติดคุกไปแล้วถึง 6 เดือน และเมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมาศาลอุทธรณ์ภาค 3 ได้ยกฟ้องจำเลยให้เป็นผู้บริสุทธิ์ และจะดำเนินการเรื่องเงินชดใช้ค่าเสียหายให้ แต่จนถึงขณะนี้พวกเขาก็ยังไม่ได้รับเงินชดเชย
พยานหลักฐานคือชาวบ้านที่อยู่ในละแวกที่เกิดเหตุไม่ยอมมาเป็นพยานให้กับตัวจำเลยเพราะว่าตอนนั้นเขาเชื่อแล้วว่าตัวจำเลยเนี่ยกระทำความผิด ทนายหรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องไปเนี่ยเขาไม่พูดด้วย เขาไม่ยอมเป็นพยานให้เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นความยากลำบากในการสู้คดีแต่โชคดีที่ ตัวจำเลยผู้ต้องหาคนหนึ่งที่เขาเป็นคนที่ฆ่าพระจริงๆเนี่ย เขารับสารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่าคนเดียว ก็เลยทำให้ทางนายสมศักดิ์เนี่ยมีช่องว่างทางกฎหมายที่จะสู้และก็สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตัวเองได้ซึ่งตอนนี้ก็ ศาลชั้นต้นก็พิพากษายกฟ้องแล้วอุทธรณ์ก็ยกฟ้องแล้วคดีถึงที่สุดแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ขั้นตอนที่จะขอเงินเยียวยากับกองทุนยุติธรรม ในการเยียวยาของเขาต่อไปนะครับ
เหตุการณ์นี้ไม่ต่างจากคดีของนายอัจฉริยะวิโรจน์สโนบลหรือแม็กอัจฉริยะอำนาจมวยไทยยิมอดีตแชมป์สภามวยแห่งเอเชียที่ตกเป็นแพะในคดีร่วมกันค้ายาบ้า 3 ล้านเม็ด ถูกตำรวจจับกุมเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2562 และถูกคุมขังระหว่างการพิจารณาคดีรวม 14 เดือน กระทั่งศาลชั้นต้นยกฟ้องได้รับอิสรภาพเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2563 ขณะนั้นครอบครัวของเขาต้องขายทรัพย์สินทั้งหมดเพื่อมาต่อสู้คดี แม้วันนี้จะได้รับอิสรภาพ แต่ก็ตามมาด้วยหนี้สินจำนวนมาก
ผมอยากให้เขารับผิดชอบบ้างครับ เห็นใจผมบ้าง เห็นใจครอบครัวผมบ้าง คนที่สูญเสียโอกาส คนที่สูญเสียทั้งเข็มขัดแชมป์ สูญเสียอนาคต สูญเสียทั้งชื่อเสียง ผมอยากให้เขารับผิดชอบบ้างครับ สิ่งที่เขาทำเห็นไหม ผมไม่ได้อะไรเลย ผมต้องถูกติดคุกฟรีๆ ต้องติดคุกฟรีๆทั้ง 14 เดือน
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากคดีแพะทั้งหมด ซึ่งนายสมศักดิ์ เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่า ได้รับรายงานจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ได้รับรายงานจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ มีรายชื่อจำเลยในคดีอาญาหรือแพะ จากกรมราชทัณฑ์ที่ได้รับการปล่อยตัวเนื่องจากศาลยกฟ้องทั้งหมดทั่วประเทศ 411 คน ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยมากจึงสั่งการให้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพและสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศดำเนินการเชิงรุกลงพื้นที่ติดตามบุคคลเหล่านั้นเพื่อแจ้งสิทธิการรับความช่วยเหลือเยียวยา
เราจะตามทั้งจดหมายลงทะเบียนหรือให้เจ้าหน้าที่ไปติดตามสอบถามนะครับ อย่างที่ผมเรียนว่า บางคนเนี่ย ก็ไม่อยากจะให้เพื่อนบ้านรู้ว่า ตัวเองเคยไปถูกคดีความอะไรต่างๆเหล่านั้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ว่าผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย เขา ไม่ได้ผิด หรือติดคุกแต่เป็นแพะเพราะ ถูก ดำเนินคดีโดยพนักงานอัยการหรือ ถูกคุมขังระหว่างพิจารณาคดีตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิทธิที่ควรที่ได้รับการดูแลตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยครับ
แต่การที่จำเลยถูกยกฟ้องนี้ไม่ได้หมายรวมว่าทุกคนที่ถูกปล่อยตัวจะกลายเป็นแพะในคดี เพราะยังมีอีกหลายคนที่ยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยแต่เพราะพยานหลักฐานไม่เพียงพอจึงทำให้ศาลยกฟ้องและได้รับการปล่อยตัว ในกรณีนี้ทางกระทรวงยุติธรรมจะไม่ได้มีการจ่ายค่าเยียวยาให้ซึ่งผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาจะต้องพิสูจน์แล้วว่าตกเป็นแพะจริงๆ
บางกรณีที่เรามองดูแล้วเอ๊ะ มันน่าจะผิดนะแต่พยานหลักฐานไม่พอเราก็ไม่ให้ เราไม่ได้ให้ทุกคดี นะ แต่ส่วนใหญ่เราจะให้ แต่ว่าไม่ได้ให้ทุกคดีซึ่งตรงนี้เราก็เข้าใจนะในส่วนของราชการ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ตำรวจทั้งอัยการต่างๆเนี่ยเขาปัญหาพยานหลักฐานไม่ได้นะศาลนี่ถึงปล่อยแต่ว่าเราก็เชื่อว่ามันอาจจะ เป็นผู้กระทำความผิดนะแต่ศาลยกประโยชน์ให้อะไรเงี้ย
ค่ะ
เราต้องมาพิจารณากันกรองกันอีก หลายหนหลายครั้งนะครับ
หลายคดีที่เกิดขึ้นในการสืบหาความจริงตำรวจจะอ้างอิงพยานหลักฐานที่มีเพื่อใช้ในการมัดตัวคนร้ายก่อนจะส่งมอบให้ศาลพิจารณาคดี ซึ่งผู้ต้องหาหรือจำเลยจะต้องได้รับการสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์และมีสิทธิได้รับอิสรภาพจนกว่าศาลจะพิพากษาเป็นที่สุดว่าให้ลงโทษจำคุก แต่ระหว่างการพิจารณาผู้ต้องหาต้องวางเงินเป็นหลักประกันว่าระหว่างคดียังไม่จบจะไม่หลบหนีและมารายงานตัวตามนัดทุกครั้ง ซึ่งคงไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเงินมาแลกกับอิสรภาพชั่วคราวได้บางคนไม่มีเงินประกันต้องถูกคุมขังระหว่างการต่อสู้คดีทำให้นี่กลายเป็นที่มาของคำว่าแพะ
ถ้าหากว่าไม่มีทนายความ ไม่มีเงินประกันตัวก็ให้นึกถึงกระทรวงยุติธรรม นะครับมันมีกองทุน เรามีกองทุนยุติธรรมที่ทำตรงนี้ให้และมีที่ปรึกษาคดีความต่างๆนะฮะเราอำนวยความ สะดวก นะแล้วให้ ช่วยลดปัญหาดังกล่าวที่
หากใครที่ต้องกลายเป็นแพะติดคุกทั้งที่ไม่มีความผิดสามารถขอรับการเยียวยาจากรัฐได้ตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศ กรองทองจันทบุรมรายงาน